誰も崩せない築き上げた背景、固く閉ざしてたはずだったのにどうして。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mio Studio Evolution หลังจากทำตอนที่ 1 ไปแล้ว และมีคนขอให้ทำตอนที่ 2 ต่อ ผมก็เลยจัดให้นั่นเองนะครับผมกับคลิป 10 อันดับเรื่องที่คุณยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับ DateALive นั่นเองนะครับ ตอนที่ 2 จะมีอะไรกันบ้างนั้นก็เพื่อไม่เสียเวลาเราก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม เรื่องที่ 1 White Queen ไม่ได้มีคนเดียว แต่มีถึง 3 คน โดย White Queen ที่ปรากฏตัวคนแรกนั้นก็คือโทคิสกิคุรุมิ ปรากฏตัวครั้งแรกใน Date A Bullet นิยายเล่มที่ 16 โดยเกิดจากความสิ้นหวังที่รู้ว่าตัวเองฆ่าซาวะไป แต่คุรุมิยังมีสติอยู่ เลยใช้กระสุนที่ 4 ย้อนสภาพร่างกายของตัวเองกลับไปก่อนที่จะพลิกผัน เลยละทิ้งพลังพลิกผันนี้ไป ก็ได้เห็นแค่แป๊บเดียวเองนะสำหรับร่างนี้นะครับผม น่าเสียดายเหมือนกันนะที่ไม่ได้เห็นเต็มๆนะ White Queen คนที่ 2 ยามาอุจิซาวะ ปรากฏตัวครั้งแรกใน Date A Bullet เล่มที่ 2 โดยซาวะที่ตายไปแล้ว ไปเกิดใหม่ที่โลกข้างเคียง ได้เจอพลังร่างพลิกผันที่คุรุมิทอดทิ้งมา การใช้กระสุนที่ 4 ก็เหมือนการฆ่าตัวเองในช่วงเวลานั้นไปทำให้คุรุมิที่ควรพลิกผันตายไปแล้ว กลับมาเกิดใหม่พร้อมกับซาวะ และได้มอบพลังให้กับซาวะเป็น White Queen คนต่อไปนั่นเอง White Queen คนที่ 3 ฮิโกโรโมะฮิบิกิ ปรากฏตัวครั้งแรกใน Date A Bullet เล่มที่ 8 ก่อนที่ซาวะจะตาย ได้มอบพลังร่างพลิกผันให้กับฮิบิกิสานต่อ และได้รับตำแหน่ง Dominion ของอาณาเขตที่ 1 มาด้วย จากนั้นฮิบิกิเลยข้ามโลกและพากึ่งภูตไปโลกมนุษย์ได้สำเร็จ และไปใช้ชีวิตบนโลกกับคุรุมิและชิโดนั่นเอง เรื่องที่ 2 ฮิบิกิไม่ได้มีแค่คนเดียว แต่มีถึง 3 เวอร์ชันนั่นเอง ฮิบิกิคนแรกก็คือฮิโกโรโมะฮิบิกิเวอร์ชันต้นฉบับ หรือก็คือตัวจริงนั่นแหละ ปรากฏตัวครั้งแรกในนิยาย Date A Bullet เล่มที่ 1 กับฉบับอนิเมะ Date A Bullet ภาค Death or Bullet ฮิบิกิคนที่ 2 คือ White Queen เวอร์ชันนี้จะเป็นตอนที่ White Queen แปลงกายเป็นฮิบิกิเพื่อหลอกคุรุมิตั้งแต่ต้นเรื่องนั่นเองนะครับผม ปรากฏตัวครั้งแรกในฉบับอนิเมะ Date A Bullet Death or Bullet พลังนี้มีแค่ในอนิเมะเท่านั้นนะครับผม ฉบับนิยายไม่มีพลังแปลงกายนะสำหรับ White Queen นะ ฮิบิกิคนที่ 3 ก็คือโทคิซากิคุรุมิเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่หลอกคนอ่านจนเชื่อสนิทเลยทีเดียวนะ เพราะว่าตอนต้นเรื่องจะปูบทฮิบิกิมาอย่างดี เต็มมาเฉลยว่าเป็นคุรุมิซะงั้น โดยออกมาครั้งแรกใน Date A Bullet ฉบับนิยายเล่มที่ 1 โดยเวอร์ชันนี้เกิดจากที่คุรุมิเกิดใหม่ที่โลกข้างเคียงพอดีฮิบิกิที่เห็นคุรุมินอนหมดสติอยู่เลยใช้พลังช่วงชิงร่างกายมาทำให้ร่างกายสลับกันรวมถึงขโมยความทรงจำมาด้วยทำให้เราโดนหลอกตั้งแต่ต้นนั่นเองนะครับผม โดยไม่รู้ว่าตัวคุรุมิที่เราเห็นอยู่ก็คือฮิบิกิ ส่วนฮิบิกิที่ทำตัวบ้องๆอยู่นั้นก็คือคุรุมิ ดูไม่ออกเลยสักนิดเลยรวมถึงนิสัยด้วยนะ เหมือนกันยังกะแกะเลยทำให้เราโดนต้มซะเปื่อยเลยนั่นเองนะครับ เรื่องที่ 3 Easter egg ใน Date A Live ภาค 4 ถ้าคุณดูภาค 4 ผ่านๆคงไม่ได้เอะใจอะไร แต่ในอนิเมะภาค 4 ได้ใส่ Easter egg เอาไว้ด้วย นั่นก็คือมาสคอตของคุณซึนาโกะผู้วาดภาพประกอบให้กับนิยาย Date A Live นั่นเองนะครับ โดยปรากฏตัวให้เห็นในตอนที่ 1 ฉากที่ชิโดทำอาหาร โดยจะอยู่ที่หม้อนั่นเอง และตอนที่ 2 จะเป็นป้าย coffee ร้านกาแฟ โดยจะมีมาสคอตของคุณซึนาโกะแปะอยู่ที่ป้ายกาแฟด้วยนั่นเองนะครับ เรื่องที่ 4 แม่ของพวกไอไมมิอิคือใคร ถึงจะไม่ได้ถูกระบุเอาไว้อย่างเป็นทางการ แต่ถ้าเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เข้าโรงเรียนเดียวกันกับอิซึกะทัตสึโอะหรือพ่อของโคโทริ ก็มีตัวละคร 3 คนที่เป็นเหล่าสาวๆ คล้ายๆไอไมมิอิอยู่ด้วยครับ โดยทั้ง 3 คนก็นิสัยเหมือนไอไมมิอิเลย เสียดายเราไม่ทราบว่านามสกุลของพวกนางเนี่ยคืออะไรกันแน่ ถ้าเกิดว่าเรารู้นามสกุลก็คงพอเดาได้ว่าเป็นแม่ของทั้ง 3 คนนี้หรือเปล่า โดยทั้ง 3 คนนี้มีชื่อว่าอาโกะ มาโกะ มิโกะ นั่นเองนะครับ โดยชื่อของทั้ง 3 คนก็จะคล้ายกับไอ ไม มิอิอีกด้วยนั่นเอง เรื่องที่ 5 การออกแบบชุดภูตแต่ละคนได้ไอเดียมาจากอะไรบ้าง 1. โทกะ เป็นชุดเกราะนักรบบวกกับชุดยามราตรี 2. โยชิโนะชุดกันฝนบวกกับกระต่าย 3. คุรุมิ ชุดโกธิกโลลิต้าบวกกับมารฝัน 4. โฮโทริ ชุดญี่ปุ่นบวกกับปีศาจไฟ 5. พี่น้องยาไมทาสบวกกับชุดหนัง 6. มิคุไอดอลบวกกับชุดนักร้อง 7. นาซึมิ แม่มดบวกชุดฮาโลวีน 8. โอริกามิ นางฟ้าบวกกับชุดแต่งงาน 9. เนีย นักเขียนบวกกับชุดแม่ชี 10. มุโคโระชุดกีเพาบวกกับดวงดาว 11. มิโอะชุดตั้งครรภ์บวกกับพระเจ้า เรื่องที่ 6 ฉากตอนจบบทนัสมิ จะใช้ซานันฟอน 3 เล่มพร้อมกัน ในฉบับอนิเมะภาค 3 นั้น ตอนจบบทนัสมิ เราจะเห็นแค่ชิโดกับโทกะ ฟันดาวเทียมไปก่อน และให้นัสมิก๊อปปี้ซานันฟอนแล้วก็ฟันตามทำให้ดาวเทียมระเบิดนั่นเอง แต่ฉบับนิยายทั้งชิโดโทกะนัสมิ จะกระหน่ำซานันฟอนทั้ง 3 เล่มพร้อมกันฟันรัวๆไม่หยุดจนดาวเทียมถูกทำลายนั่นเองนะครับ เรื่องที่ 6 ฉากชิโดใจเกเรโดนตัดออก ตอนภาค 3 ตอนที่ 3 นั้น ได้ตัดฉากใจเกเรออกไปนั่นก็คือ ฉากไปเดทกับโทโนมาจิ ซึ่งชิโดต้องตรวจสอบดูว่านาซึมิแปลงกายเป็นใครกันแน่ เลยชวนโทโนมาจิไปอาบน้ำร้อนกัน และชิโดก็ทำการลูบขาอ่อนโทโนมาจิขยำก้นจนร้องจ้างออกมาทำให้โทโนมาจิวิ่งหนีไปเลยนั่นเอง เรื่องที่ 8 โทโนมาจิหลงรักชิโอริ เราจะเห็นว่าโทโนมาจิถามหาชิโอริตลอดเวลา และยิ่งตอนภาค movie นั้นจะไปหาชิโอริใจจะขาด แต่ก็ติดฝูงคนเลยไม่สามารถเดินไปหาชิโอริได้ แต่ในภายหลังโทโนมาจิก็ได้คู่กับมิอินั่นเอง ก็ไม่รู้ว่าคู่กันได้ยังไงเข้ากันได้ยังไง แต่ก็ลงเอยกันเรียบร้อยแล้วครับ เรื่องที่ 9 จุดเริ่มต้นของเรื่อง DateALive ทั้งหมดทั้งมวลเกิดมาจากรักหกเศร้า โดยการต่อสู้ของ DEM กับลาตาทอสนั้น มีจุดเริ่มต้นมาจากรักหกเศร้า โดยเริ่มจากไอรักมิโอ มิโอรักชินจิ ชินจิรักมิโอ เอเลออดรักมิโอ คาเรนรักเอเลออด เอนเลนรักเอเลออดนั่นเอง ถ้าเกิดไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ก็คงไม่เกิดองค์กรลาทาทอสขึ้นมา แล้วก็ไม่เกิดศึกแย่งชิงตัวมิโอกันอย่างแน่นอนครับผม เรื่องสุดท้ายครอบครัวพี่น้องของตระกูลทาคามิยะ โดยพ่อแม่ของชินจิยังไม่ถูกเปิดเผยยันจบเรื่องเลยนะ ไม่รู้ชื่อไม่รู้หน้าตา ดังนั้นจะเริ่มนับตั้งแต่ชินจินะครับผม โดยเรียงครอบครัวตามนี้ ทาคามิยะชินจิเป็นพี่ชาย ทาคามิยะมานะเป็นน้องสาว ทาคามิยะมิโอะเป็นแฟนสาวของชินจิ และต่อจากนี้จะเป็นการเกิดของพลังวิญญาณ พี่ชายคนโต อิซึกะชิโด พี่สาวคนโต เลน พี่สาวคนกลาง ยาโทงามิเทนกะ น้องสาวคนเล็ก ยาโทงามิโทกะ และน้องสาวต่างสายเลือด อิซึกะโคโทริ สรุปแล้วพี่ชายกับน้องสาวกินกันเองสินะเนี่ย และนี่ก็เป็น 10 อันดับเล็กๆน้อยๆของเรื่อง DateALive ครับ ถ้าชอบแนวนี้และอยากให้มีตอนที่ 3 อีกก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับผม จะได้รู้ว่าพวกคุณอยากดูกันเยอะแค่ไหน และก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่ยังไม่ได้หยิบมาพูดในคลิปนี้นะครับผม เพราะว่ามันมีเยอะมากๆ ดังนั้นก็รอชมในตอนหน้านะครับว่าจะเอาเรื่องไหนมาพูดในคลิปอีกนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องที่บางคนเขาอาจจะยังไม่รู้ หรือว่ารู้แล้ว ส่วนมากจะเป็นเรื่องราวในนิยายมากกว่าที่บางคนเขายังไม่รู้นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ